ครับสวัสดีครับคุณพ่อคุณพ่อหยังครับ
พอเลี้ยมพอเลี้ยม
คุณพ่อเลี้ยมเนาะครับเนาะ
อ่า พอเลี้ยมหัวแพง
ครับผมงัวแพงหรืองัวถูกพี่
หัวเถือกหัวเถือกต้น
งัวถูกเนาะอ๋อครับผมเปิดแบงค์แจ็คโตพ่อมือนี้ว่า มีสองโตแค่นี้บ่พ่อ
คู่ แม่นสองตัวนี่ละคู่นี่ยี่ห้าสาวหาสาวหาคู่เนี่ย
สองโต คู่ คู่นี้สาวหาเลยบ่พ่อ
อ่า
โอ้ตัวผู้ตัวแม่
คู่หนึ่งแม่หนึ่ง
ผู้หนึ่งแม่หนึ่ง นี่ตัวนี้ตัวแม่เนาะครับผมนี่ครับตัวแม่ตัวข้างในเป็นตัวผู้นี่ครับผม สูงประมาณร้อยเท่าใดครับพ่อ
ฮะ ร้อยสิบ
สูงประมาณร้อยสิบเนาะร้อยสิบบวกลบครับพี่น้องตัวนี้ตัวผู้เด้อครับพี่น้องนี่ตัวนี้ตัวแม่ครับผมนี่ครับ สูงประมาณร้อยสิบบวกลบบ่พ่อ
แมน
หอดหอดบ่
ฮอดฮอดประมาณนี้
หอดเนาะประมาณร้อยสิบบวกลบพี่น้องนี่เปิดราคาเท่าใดพ่อ
สองหมื่นห้าคู่เนี่ย
สองหมื่นห้าพันครับผมนี่ครับผม นี่ผมกำลังงามๆครับพี่น้อง
อ่า
เป็นงัวคูครับพี่น้องซื้อไปกินหญ้าเด้อครับนี่ งัวตัวนี้เป็นตัวแม่ครับพี่น้อง นี่ครับผมคุณพ่อเปิดราคาสองหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับ
ไอการจัดส่งจังไหนพ่อ
แล้วเอาเองเสียค่าเอง
เสียค่าเสียค่ารถเองกันว่าพ่อ
แมน
นี่ครับผมสองตัวนี่สองหมื่นห้าพันบาทคุณพ่อ
กันอยู่ในอุดรนี่ส่งให้
กับแมนอยู่ในอุดรส่งฟรีเนาะพ่อเนาะ
แมน
โอเคครับอยู่ในอุดรส่งฟรีจังสั้นขอเบอร์โทรนะครับคุณพ่อเพื่อลูกค้าสนใจครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์เจ็ดศูนย์
ศูนย์เจ็ดศูนย์
สามสองศูนย์เก้า
สามสองศูนย์เก้าคุณพ่อยังครับ
พอเลี้ยม
คุณพ่อเหลี่ยมเนาะครับผมนี่ครับท่านใดสนใจก็โทรมาหาคุณพ่อเหลี่ยมเลยเด้อครับเด้อนี่
แมน
คุณพ่อเหลี่ยมควายถูกงัวถูกครับพี่น้องนี่ครับผม นี่ตัวแม่ครับตัวผู้ข้างในครับคู่นี้สองหมื่นห้าพันบาทสนใจก็ติดต่อมาเด้อครับเด้อขอบคุณครับคุณพ่อ
ครับครับ
ขอบคุณหลายๆครับ